นี่พามาดูหน้างานที่หมู่บ้านนิวเบอรี่นะครับ ที่นี่ผมเสร็จแล้วเรียบร้อยด้านหน้าเราทำเป็นหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับ พื้นโรงรถเนี่ยเป็นแผ่นพื้นของ SCG นะครับเราปูแผ่นทางเดินตัวนี้ให้กลายเป็นพื้นโรงรถจะคล้ายกับคอนกรีตสแตมป์แต่หน้างานจะไม่เลอะเทอะนะครับ เคลือบแล้วก็จะสวยงามเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับด้านข้างก็มีระแนงนิดนึงนะครับ พอให้ private ตัวหลังคาเป็นลายสามมิติกับเหล็กโครงดำชุบกาวาไนเข้ากับตัวบ้านมากเลยครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังไล่เก็บ detail อยู่นะครับ มันจะมีฝุ่นที่เราตัดแล้วก็ไปเลอะโครงหลังคา อันนี้เราเก็บให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดนะครับ ตรงโครงหลังคารางน้ำนะครับ ก็เป็นรางสแตนเลสนะครับ ขนาด 5 นิ้วเลย หินทางเดินของ SCG เข้ากับตัวบ้านมากนะครับ เป็นแบบออกแนว British หน่อย ด้านในนะครับ เราก็เก็บงานให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งงานสีงานพื้นนะครับ เราต่อเติมด้านหลังนะครับ เราก็ใช้บริเวณภายในบ้านของลูกค้าวางของ ก็จะมีฝุ่นเราก็ทำความสะอาดให้ใหม่ ตัวนี้เป็นงานเคาน์เตอร์นะครับ เป็นหน้าบานดำของคิง ตัวกระเบื้องเคาน์เตอร์ เป็นกระเบื้อง 60x60 ตัวพื้นก็เป็นแกรนิโตลายหินอ่อนเทานะครับ ที่นี่หมู่บ้านนิวเบอรี่นะครับ ลูกค้ามีเข็มมีพื้นแล้วนะครับ แล้วก็มีกำแพงอยู่แล้ว เราเบิ้ลกำแพงออกมาเป็นกำแพงแยกต่างหากนะครับ งานเคาน์เตอร์สีดำกำแพงสีขาวนะครับ ปูกระเบื้องกันเปื้อน เพิ่มให้ลูกค้าอีก 60 เซนนะครับ ของ Yongbuilding เราทำทั้งระบบไฟระบบน้ำประปาหลังคานะครับ ครบจบในทีมเดียวเลยครับ งานหน้าต่างอลูมิเนียมแล้วก็ติดมุ้งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับฝุ่นภายในบ้านนะครับ กระจกอะไรเนี่ยเราทำความสะอาดให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ ลูกค้าสามารถฝากบ้านไว้กับเราได้เลยนะครับ เราเข้าไปต่อเติมแล้วนะครับ บ้านที่สะอาดอยู่แล้ว เราก็จะกลับทำให้ลูกค้าใหม่เหมือนเดิม ผ้าม่านเราก็ม้วนเก็บให้ลูกค้านะครับ เพื่อที่เวลาทำการก่อสร้างฝุ่นก็จะได้ไม่ไปเกาะผ้าม่านของลูกค้าด้วย งานครัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเหลือติดฮูดให้ลูกค้า อีกนิดเดียวก็จะจบงานแล้วนะครับรางประตูปูเศษปูนผงฝุ่นอะไรเราเคลียร์ให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ ที่นี่ทาสีห้องครัวให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นงาน skim ผิวทั้งหมดนะครับ งานด้านหน้าเราก็เก็บสีรั้วเก็บสีหน้ากำแพงให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลย ตอนนี้ช่างก็ไล่เก็บรายละเอียด เก็บ detail ของสีดำอยู่นะครับ ไม่ให้ด่างเลยแม้แต่จุดเดียวมาดูพื้นด้านหน้ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้ล้างแล้วก็สวยงามเลยนะครับ เข้ากับตัวบ้านเงางามมากเลยนะครับ จอดรถแข็งแรงสะอาดไม่หลุดไม่ร่อนนะครับ เราใช้ปูนกาวจระเข้อย่างดีเลยนะครับ ระบบฝาบ่ออะไรเราก็ทำไว้ให้ลูกค้า service ได้นะครับ ท่อน้ำที่มีปูนลงไปเราก็เคลียร์ท่อให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ Building ยินดีรับใช้ครับ